สวัสดีตอนเช้าค่ะ กับดอกไม้สวยๆค่ะ สวนน้อยหน้าบ้านนี่ล่ะพี่น้อง จ้ะ มีส่ำนี้ก็ออนซอนส่ำนี้ล่ะจ้า สวยมากเลย ออนซอน นางแบบสวยมาก วันนี้กระจายไปเต็มสวนอยู่เลยพุ่น จักหน่อยนี่ก็สิเต็ม ยามเฒ่ามากก็หกอือคือ แต่ยามนี้เพิ่นก็งามอยู่ล่ะ เออ ไป เอาดอกไม้สวยๆมาฝากตอนเช้านะคะ เบิ่งซุมื้อก็ออนซอนซุมื้ออีพ่ออีแม่ อันนี้กำลังเป็นดอก ดอกกำลังนั่นแล้ว ชอบสีไหนเอ่ย บอกด้วยนะคะ พุ่นน่ะ โอ้ สีขาว สีอะไรมีเยอะแยะเลย บ้านเพิ่นสิบ่ใหญ่ปานนี้ จ้า เอาดอกไม้สวยๆมาฝากค่ะ